มีปลาปลาแดงเนาะปลาแดงใช่ไหม ขมิ้นเนาะเออ
อันเองคุกกะมิ้น
แล้ววันนี้ปลาลังเขียว ที่ตลาดนัดหาดใหญ่ในจะทุกคนเป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุด ของประเทศแต่ว่าตรงนี้ตอนเย็นๆก็จะเป็นตลาดถนนคนเดินนะย้ำอีกทีหนึ่งทุกคนที่อันซีนไม่แคร์สื่อ เพราะว่ามีของน่ารักน่ารักน่ากินเยอะมาก ของใช้ก็มีนะ ของใช้ก็มี ของกินก็เพียบปลาหลังเขียวเนี่ยแมคเคอเรลเนี่ยที่นี่เท่านั้นนะจ๊ะ ปลาอินทรีเนี่ยเห็นไหมทะลุทุกซอยสี่ซอยห้าซอย ย้ำอีกทีหนึ่งเป็นอันซีนหาดใหญ่จากลานลอนตาลสด แกงอยู่ที่น่าทานจังเลย
ปลายี่สิบพอ
อะไรมั้งครับ
แกงส้มเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอดขามัน
เองก็แยกมะขามเหรอ
เออ
ได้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 
ขนุนนะน่ากินนะ ถุงเท่าไหร่นี้
สามสิบค่ะ
ถุง แกงขนุน มีแต่ของน่าทานทั้งนั้นทุกคนแปลกๆตา ไก่ทอดหาดใหญ่ก็มีนะแต่ไก่ทอดหาดใหญ่ย้ำอีกทีหนึ่งของแท้ต้องมีหอมแดงโรยบนข้าวเหนียวให้เราเนาะ ชิ้นละสิบบาทใช่ไหม กลอยนี่กลอยอันนี้ขนมอะไรแล้วนี่
ขนมดูค่ะ
ขนมดูอ๋อน่าทาน ข้าวต้มใบกระเพาะ
แม่กินลูกไอ้นี่อะไร
ตะลิงปลิงเห็นไหม โอ้ ผงผักกูดมันขี้หนูก็มีนะ จริงจัง มันก็มีแกงเป็นแบบนี้น่าทาน อันนี้